เห็นทนายเขาอ้างว่าก่อนหน้านี้ได้พานานาไรบีนาเข้าไปรอมอบตัวก่อนแล้ว แต่แต่แต่ตำรวจไม่ยอมมารับตัว สรรเสริญนักข่าวมือถือ จนกระทั่งวันนี้ที่ตำรวจเข้าไปบุกจับ นานาที่บ้านย่านพระโขนงแหม่คุณขา บางทีก็เขี่ยให้ดราม่าปะ คุณนะพาเขาไปมอบตัวแล้ว แต่แต่แต่ตอนนั้นนะเจ้าหน้าที่อาจจะยังตรวจสอบอยู่ เลยอาจจะยังไม่จับทันที พอมาอีกวัน เขาตรวจสอบพบข้อมูล เขาก็แค่ไปเชิญไปรับตัวถึงบ้าน อาจจะไม่ได้มีอะไรรุนแรงก็ได้ แต่สุดท้ายอะปลายทางก็เป็นข่าวถูกจับอยู่ดีอะแหละ กรณีตำรวจบุกจับนานาไรบีนาคาบ้านพักย่านพระโขนง ตามหมายจับข้อหาพรกกู้เงิน อันเป็นการฉ้อโกงประชาชน และฉ้อโกง ทั้งนี้จากการพูดคุยสอบถามคุณนานา เธอยังมีความกังวลเรื่องของลูก เรื่องการประกันตัว และเรื่องงาน แต่สุดท้ายรู้ไหมทั้งหมดทั้งมวลคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือเด็ก ยิ่งอยู่ในวัยรับรู้สิ่งต่างๆ และนักข่าวก็นะขอร้องเธอไว้หน้าเด็กเขาหน่อย อย่าปั่นข่าวลงให้มากกว่านี้เลย ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายเถอะสรรเสริญนักข่าวมือถือ